นี่แค่ต้นแรกนะเนี่ย เยอะขนาดนี้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กมาชวนเพื่อนๆเก็บลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ จะเอาไปทำสามรสค่ะ สูตรนี้รับรองจัดว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่
ฝากกดติดตามคุณเล็กไว้ก่อนนะคะ คุณเล็กจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูทุกวันเลยค่ะ ได้มาหนึ่งตะกร้าเต็มๆเลยค่ะ คุณเล็กเก็บทั้งแดงทั้งขาวมาเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการรสชาติที่มันจัดค่ะ มีทั้งเปรี้ยวเค็มหวานเลยนะคะ อันนี้คุณเล็กเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าพอเราได้มาแล้วเนี่ยเราไปผึ่งแดดไว้ก่อนค่ะ ได้สักครึ่งวันนะคะ เราก็ผ่าเขาค่ะ ผ่าแล้วเราก็แช่กับน้ำเกลือเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ยางเขาอะไม่ติดด้วยค่ะ เวลาที่เราเอามาทำเนาะ เห็นนะ นี่นะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็แช่ไว้งี้ก่อนนะคะ พอเราแช่ไว้นะคะ น้ำกับยางก็จะแยกตัวออกมาจากกันเลยค่ะ เดี๋ยวพอเราเอาไปทำขั้นตอนต่อไปจะได้ ไม่ติดยางนะคะ ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เราจะแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่ม แกะเม็ดออกมาค่ะ คุณเล็กใช้ปลายช้อนนะคะ ปลายช้อนตักแกงนี่แหละค่ะ แซะออกมาแล้วแซะได้ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าเราแช่เขาไปแล้วเนาะ แล้วก็น้ำจะทำให้เขาเปื่อยลงไปนิดนึง เนี่ยค่ะ แคะออกมาง่ายเลย อันนี้นะคะ หลังจากที่คุณเล็กเก็บมาแล้วนะคะ คุณเล็กก็ ผึ่งเข้าไว้ก่อนค่ะ ทิ้งเข้าไว้ก่อนเลยนะคะ ดูให้เขาหายตึงๆอะค่ะ เราก็จะเอามาแช่ในน้ำเกลือค่ะ ล้างด้วยน้ำเกลือเสร็จ คุณเล็กก็ ผ่า ผ่าเขาแช่ไว้ในน้ำเกลืออีกนะคะ ผ่าแล้วก็แช่ไว้ในน้ำเกลือ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไล่ยางเขาด้วยอะค่ะ เวลาเราผ่าแล้วยางก็จะ ไม่เป็นปัญหากับเรานะคะ เสร็จแล้วคุณเล็กก็ไปล้างค่ะ อันนี้ล้างเสร็จแล้วค่ะ ล้างแล้วก็ผึ่งให้เขาพอ แห้งๆหน่อยอะนะคะ ผึ่งให้เขาพอแห้งๆหน่อยคุณเล็กก็จะเติม เพราะว่าคุณเล็กเห็นว่าเขาเป็นผลไม้เปลือกบางแล้วก็ผลเล็ก คุณเล็กก็เลยคิดว่าเราจะไม่ดองค่ะ เราก็จะไม่ดองเขานะคะ คุณเล็กจะใช้โรยด้วยเกลือเลยค่ะ อันนี้คุณเล็กใช้เกลือ เม็ดมะม่วงเราประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็เราจะใส่เกลือลงไป คุณเล็กเอาใช้ดอกเกลือค่ะ ห้าสิบกรัม ปกติแล้วการทำแช่อิ่มเนี่ยเราต้องดองเขาก่อนใช่ไหมคะ ดองเขาก่อนแล้วเราถึงจะเอามา มา มาทิ้งไว้ในน้ำเชื่อม แต่ว่าอันเนี้ยกูเรียกว่าเขาเป็นผลไม้เล็กๆอะค่ะ แล้วก็เปลือกบางๆ ก็เลยคิดว่าจะไม่ดองอะค่ะ ใช้แบบนี้เลย ใช้คลุกเคล้าด้วยเกลือไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปเลย เป็นการดองเปรี้ยวหวานไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปค่ะ แค่แบบนี้ก็น่าทานแล้วค่ะเนี่ย อืม จริงๆตอนนี้ก็อร่อยแล้วนะคะเนี่ย ว่าแล้วก็จะแบ่งมาเลย อืม รสชาติดี อร่อย ตอนนี้เขายังไม่หวานมากนะคะ น้ำตาลก็ยังไม่ออกฤทธิ์ เกลือก็เริ่มออกฤทธิ์หน่อยๆ ส่วนของการแช่อิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะแรปแล้วเราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ส่วนอันนี้ ชิมเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ข้ามคืนไปเลย แล้วพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ
ใช้เวลาดองไปสามวันนะคะ จริงๆแล้วคุณเล็กก็แอบมาชิมทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าคุณเล็กจะชอบให้เขามีรสเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวาน แต่อันนี้พอได้สามวันแล้วนะคะ สีเขาก็จะซีดลงอะค่ะ ซีดลงแล้วเพราะว่า น้ำของเกลือน้ำตาลเนี่ยเขาก็ซึมเข้าไปในเนื้อของ เม็ดมะม่วงนะนะคะ ได้รสชาติที่จัดจ้านมากเลยค่ะ ทั้งเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่หรือว่าคนใกล้วัยเกษียณมาลองทำดูนะคะ จะได้ทำบ่อยๆ แล้วเราก็จะคล่องขึ้นค่ะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ